สวัสดีค่ะ วันนี้พี่พิมพ์มาออกกำลังกายค่ะ ก็ประมาณ6 โมงเนาะแต่ว่ามันมืด ค่ะ ที่สระพังทองนะคะ อยู่ขวามือก็จะเป็น หนองหานประมาณนั้นค่ะ เนี่ยค่ะ กำลังสลัวสลัวอยู่ พิมพ์ก็มาวันเว้นวันหรือว่ามีโอกาสนะคะ เพราะช่วงนี้ก็อย่างว่าเนาะโควิด บรรยากาศก็จะหลงเหลงหน่อยนะคะ ปกติคนจะเยอะ ช่วงนี้ก็ อย่างว่าแล้วนะคะโควิดก็บางคนก็สะดวกออกที่บ้านหรือใกล้ๆแถวบ้าน แต่ว่าพอดีวันนี้อากาศเริ่มหนาว นะคะ แถวสกลนครเริ่มหนาวแล้วนะคะ ไม่มีฝนฝนหมดแล้วไส้เดือนขึ้นไต่ตามพื้นดินแล้วค่ะ ถ้าไส้เดือนขึ้นนะคะ ตามโบราณที่คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเคยบอกไว้ว่า ถ้าไส้เดือนขึ้น ตามบ้านหรือว่า ขึ้นอยู่หน้าดินก็จะหมดหน้าฝนเนาะ จะหมดประมาณว่าหน้าฝนก็ หมดแล้วแล้วก็จะเริ่มเข้าปลายฝนต้นหนาวค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ คนก็มาวิ่งเรื่อยๆนะคะ พี่พิมพ์ก็ไปเต้นแอโรบิกมาแล้วนะคะ ก็ทีนี้ก็จะเดินรอบนี้ก็ ประมาณ3 โลนะคะ กว้างใหญ่ไพศาล มโหรีนะคะ นี่ค่ะ กว้างมากเลยนะคะ นี่เขาเรียกสระพังทองนะคะ นะคะ บรรยากาศค่ะ6 โมงกว่าๆนะคะ แต่มันมืดเร็วนะคะ เข้าหน้าหนาวค่ะ ก็มีหลายชมรมนะคะ ชมรมเต้นอาราบิก ชมรม ไทเก๊กมวยจีนค่ะ แล้วก็ เรียราชนะคะแถวนี้นะคะก็เป็นหนองหาน ฝั่งไปก็เป็นหนองหานนะคะ ค่ะบรรยากาศ พิมก็เป็น คนหนึ่งที่รักษาสุขภาพนะคะ ชอบออกกำลังกายค่ะ พิมชอบมาวิ่งค่ะ รอบสระพังทองนี้ก็ถ้า2 รอบหรือ2 รอบกว่านี่ก็จะประมาณ6 โล5 โลกว่าเกือบ6 โลนั่นแหละค่ะ นะคะ เพราะว่าเกือบรอบหนึ่งก็จะเป็น3 โลแล้วนะคะ นี่ค่ะ กว้างมากค่ะ รอบหนึ่งนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตามริมน้ำนี่แหละค่ะนี่ค่ะ ตามขอบน้ำนี่แหละค่ะ วิ่งนะคะพี่พิมก็จะวิ่งทุกวันช่วงหนึ่งก็จะติดนะคะเขาเรียกอะไรเสพติดการออกกำลังกายนะคะ เสพติดคือหนึ่ง พี่พิมก็อายุก็60เนาะ ก็พยายามรักษาสุขภาพหนึ่งพี่พิมไม่มีความดันเบาหวานนะคะ ไม่มีโรคไม่สมัยก่อนเคยเป็นไมเกรนปวดไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาปรับเปลี่ยนการทานอาหาร การละหวานละนี่คือนานๆนานๆจะทานปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกผลไม้เนาะเป็นประเภทมะม่วงหรือทุเรียนอย่างเงี้ยค่ะพอครบปีมาก็จะใส่ แบบเยอะมากค่ะเพราะว่าที่บ้านมีสวนมะม่วงนะคะ ค่ะสวยไหมคะ ที่บ้านมีสวนมะม่วง ปลูกมะม่วงไว้หลายพัน ก็จะทานทุกวันนะคะจนมะม่วงวายแล้วก็จะกินทุเรียนชอบมากแล้วก็จะหยุดนะคะหยุดแล้วก็เริ่มออกกำลังกายแล้วก็ลดละเลิกก็ไม่ทานเลย ที่บ้านพี่พิมไม่มีน้ำตาลนะคะไม่ทานน้ำตาล ก็ละค่ะ ออกกำลังกายช่วงนี้ก็คนเยอะนะคะ ช่วงแบบโพเพลหน่อยก็คนเยอะเดี๋ยวก็วายกัน แต่ทุกคน อย่างว่าเนาะสมัยนี้ทุกคนก็รักษาสุขภาพกัน บรรยากาศ สวยมากค่ะ ตึกข้างหน้าก็เป็นตึกหัวใจนะคะเป็นโรงพยาบาลค่ะ เป็นโรงพยาบาลค่ะ บรรยากาศนี่ค่ะ พระจันทร์ขึ้นสวยเลยค่ะ ใครผ่านไปผ่านมานะคะลองมาเที่ยวนะคะหรือว่า มีพี่พิมพ์นะอยู่ที่สกลนครลองติดต่อมาก็ได้เดี๋ยวพี่พิมพ์พาเที่ยวนะคะพิมพ์เป็นคนชอบเที่ยว ตามวัดวาอารามหรือตามบรรยากาศนี่ก็คือวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารนะคะที่เห็นยอดๆนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็ใกล้ลอยกระทงแล้วเนาะ <laughs> ผ่านไปผ่านมาแล้วอยากจะมาเฮ้ยมาเที่ยวหาพี่พิมพ์มาลอยกระทงก็ได้นะคะยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะ PIM 25 PEN นะคะ PEN เบอร์ไลน์พี่พิมพ์นะคะ PIN PEN นะพิมพ์นะคะ PIN 25888นะพิมพ์นะคะ PIM 25888 25888พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะ PIM 25888นะ พิมพ์ก็ไม่ค่อยได้ให้ไลน์ ID ไลน์ใครนานๆแล้วก็ลืม PIM 25888นะคะติดต่อมาได้นะคะ ต่อมาได้นำเที่ยวสามารถนำเที่ยวได้นะคะตามวัดวาอารามวัดถ้ำผาแดนวัดพระธาตุเชิงชุมวัดพระธาตุนารายณ์เจงเวงวัดพระธาตุภูเพกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าจะไปแถวนครพนมนะคะนาแก นะคะ เยอะค่ะวัดเยอะมากนะคะวัดดอย วัดหงนางคอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นวัดที่น่าชมน่าเที่ยวมากแถวนาแกนครพนมนี่ก็จะมีวัดพระธาตุเจ็ด 7ตำนาน7ที่นะคะรองจากวัดพระธาตุพนม ค่ะวัดพระธาตุประสิทธิ์วัดพระธาตุเรณูนะคะ พี่พิมพ์ก็ไป กราบไหว้ส่วนมากพี่พิมพ์ชอบไปนั่งสมาธิแล้วก็ไปสวดมนต์นะคะ สวดมนต์แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรหรือว่าช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่ ทำมาหากิน ยากลำบากเนาะแล้นแค้นแล้วก็เป็นอะไรที่สู้กับโรคภัยอะค่ะโรคภัยไม่ใช่ว่าโรคอยู่ที่ตัวเรานะคะโรคที่อยู่กับโลกค่ะมันมากับ ไวรัสต่างๆนี่เนาะพวกเราก็พยายามที่จะ ต่อสู้ดิ้นรนทำมาหากินกัน พี่พิมพ์ก็เคยมีธุรกิจนะคะช่วง2ปีมาตั้งแต่โควิดมาพี่พิมพ์ก็ได้ล้มเลิกการทำมาหากินก็มารับจ้างรำมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค้าขายเล็กๆน้อยๆค่ะ พอได้อยู่ได้กิน พอได้มีเงินก็ถูๆไถๆไปนะคะ เพราะเราดิ้นรนเนาะไม่ใช่ มนุษย์เงินเดือน บรรยากาศนะคะ ร่มรื่นร่มเย็นค่ะ ค่ำมาก็พี่พิมพ์ก็จะมาแถวนี้แล้วค่ะเย็นนะคะอากาศดีมากเลยค่ะ ก็เดินได้บางทีก็วันหนึ่งก็ 5-6 รอบถ้ามาแต่วัน ก็ประมาณนั้นค่ะ 5-6 รอบพี่พิมพ์ก็จะ นี่ค่ะมาก็จะมาเดินมาวิ่งค่ะแต่ส่วนมากพี่พิมพ์จะวิ่งนะคะ จะวิ่งเหยาะๆวิ่งวิ่งไม่หยุดนะคะ วิ่งเหยาะๆวิ่ง ให้มันเหนื่อยให้มันหอบ พอเรากลับบ้านแล้วก็นอนหลับ นะคะ คือแต่ก่อนพี่พิมพ์ติดยานอนหลับนะคะ ต้องทานยานอนหลับทุกคืน ติดเลยหรือไม่ก็ยาแก้แพ้จะได้กล่อมประสาทให้หลับนะคะแต่ช่วงนี้ไม่เลยนะคะ ช่วงคำว่าช่วงคือ 7-8 ปีที่รู้จักรักษาตนเอง1ออกกำลังกาย2ทานอาหารให้มีประโยชน์ทานโปรตีนเยอะๆนะพวกแคลเซียมพวกโปรตีนพวกไข่ คือแต่ก่อนเขาห้ามเนาะห้ามทานไข่อะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่พิมพ์ก็เริ่มมาทานไข่วันละ6หรือ7ฟองทุกตอนเช้านะคะ อันดับแรกพี่พิมพ์ตื่นขึ้นมาปุ๊บพี่พิมพ์ก็จะทานน้ำขิงสดปั่นสดๆ1แก้วแล้วก็มาทานกาแฟดำ เว้นวรรคหน่อยก็ทานกาแฟดำพอทานกาแฟดำเสร็จแล้วพี่พิมพ์ก็ไปทานน้ำเปล่า นะคะสักครึ่งลิตรพอทานน้ำเปล่าเสร็จสายๆหน่อยพี่พิมพ์ก็กินไข่นะคะทานไข่ไข่ต้มไข่ลวกไข่ดาวแล้วแต่ค่ะไม่ต่ำกว่า5หรือ6ฟองต่อวัน นะสายมาอีกหน่อยพี่พิมพ์ก็จะทานอกไก่หรือไก่ย่างตามตลาดหรือปลาเผา นะ พวกปลาเผาอะไรเงี้ยไก่ย่างหรือหมูต้มหมูหมูสไลด์หมูทอดอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะนั่นแหละค่ะแล้วก็จบเลยแต่ถ้าหิวมาบ่ายๆพี่พิมพ์ก็จะทานพวกหมูย่างอะไรอย่างงี้นิดหน่อยแล้วก็จบแล้วค่ะตอนเย็นก็ไม่ทานข้าวลดละเนาะเพราะว่าทานไปก็กรดไหลย้อนแล้วก็ เรานอนนะคะแล้วเราออกกำลังกายแล้วพี่พิมพ์กลับบ้านพี่พิมพ์ก็ทานน้ำสะอาดนะคะขวด2ขวดประมาณครึ่งลิตรหรือลิตรนึงแล้วก็ก่อนนอนอีกค่ะ ส่วนมากพิมพ์ก็นอนหลับลึกนะคะ หลับลึกเลย นอนไม่เกิน4 ทุ่มค่ะ แล้วก็หลับลึกเลย ไม่ลุกขึ้นมาแบบฉี่กลางคืนนะคะ คือจะแบบ ตี 5:30หรือ6 โมงเย็นเอ้ย6 โมงเช้าพี่พิมพ์ก็ลุกขึ้นมาเตรียมตัว แล้วก็ใส่บาตรค่ะ ก็จะเป็นวัฏจักรแบบนี้นานๆ ถ้าการน้ำเยอะหรือว่าน้ำมะพร้าวเนี่ย จะลุกขึ้นมาฉี่ตอนตี 4ตี 5แล้วก็กลับเข้าไปนอนเล่น ประมาณนั้นค่ะ แต่ส่วนมากก็คือไม่ฉี่ค่ะฉี่ครั้งเดียวคือฝึกตัวเองนะคะ ร่างกายเนาะเราปรับสภาพการกินการ ออกกำลังกายการรักตัวเองอะค่ะออกกำลังกายนี่สำคัญมากนะคะ เชิญชวนคุณเพื่อนๆนะถ้าใครที่ไม่ชอบออกกำลังกายพี่พิมพ์อายุ60แล้ว แต่ก็ชอบในการออกกำลังกาย แล้วก็ชอบฝึกฝนในการ เขาเรียกอะไรเล่นโยคะค่ะ เล่นโยคะมันจะได้ปรับเปลี่ยน ร่างกายสรีระของเรานะคะ แต่ก่อนพี่พิมพ์เคยอ้วนเป็น100 กว่าโลนะคะ แต่ตอนนี้ก็เหลือ57นะคะ57ครึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ ก่อนพี่พิมพ์อ้วนเป็น112โลนะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนชีวิตการกินการออกกำลังกาย เข้ามาในสภาพแบบปกติแล้วก็ไม่มีโรคในร่างกายหรือในตัวเรานะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงค่อยพบเจอกับพี่พิมพ์อีกนะคะ ก็ฝากคลิปของพี่พิมพ์ ช่องของพี่พิมพ์ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมขอบคุณที่ติดตามนะคะ ใครที่ทักทายพี่พิมพ์เข้ามาอยากให้พี่พิมพ์กดให้ทักเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ตามไปบ้านแล้วก็ไปกดให้นะคะ พี่พิมพ์ไม่ขี้เหนียวนะคะคือใครทักเข้ามาพี่พิมพ์ ก็จะกดเข้าไปในช่องแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้ทุกๆท่านนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขในหน้าหนาวนะคะ และใกล้วันลอยกระทงนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี มีโชคชัยเงินไหลนองทองไหลเข้านะคะ สุขภาพ เป็นหนึ่งจงรักษาสุขภาพไว้ที่หนึ่ง มีเงินทองเราก็พอกินพอใช้แต่สุขภาพดีเป็นหนึ่งแล้วนะคะโรคภัยอย่าได้เบียดเบียนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี